ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ฟลอเรียน แพทเทนเบิร์กจากสกายเยอรมันรายงานว่าการเจรจาระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลเกี่ยวกับดีลซื้อขายอเล็กซานเดอร์อีซักกำลังดำเนินไปด้วยดีฝั่งเอเย่นของนักเตะมีความเห็นเชิงบวกอย่างมากเกี่ยวกับสถานการณ์นี้และตัวอีซักเองก็หวังว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงระหว่างสโมสรได้ในที่สุดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลิเวอร์พูลเองก็จำเป็นต้องมีการยื่นข้อเสนอราคาที่สูงเป็นประวัติการณ์อีกด้วยลิเวอร์พูลได้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นด้วยวาจาเกี่ยวกับสัญญากับอีซักที่มีระยะเวลาจนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด แล้วตามรายงานเมื่อวานนี้ เมลิซาเรดดี้นักข่าวสาวจากสกายสปอร์ตยืนยันว่าอเล็กซานเดอร์อีซักได้แจ้งกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้วว่าเขาจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้จากสิ่งที่ฉันได้ยินมาจากคนใกล้ชิดของอีซักซึ่งเขาได้ยินจากปากของตัวอีซักแบบชัดเจนเลยว่าฤดูกาลที่แล้วเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับนิวคาสเซิลซึ่งเขาเองก็ได้แจ้งเรื่องนี้ไปที่สโมสรนานแล้วและฉันคิดว่าลิเวอร์พูลเองก็รู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีพวกเขาได้ทำการวางแผนไว้เสมอว่าจะมีอูโกเอกิติเก้และอีซักอยู่ในทีมที่สมบูรณ์แบบของพวกเขา ลิเวอร์พูลรู้ว่าจะมีโอกาสทางการตลาดในซัมเมอร์นี้เพราะอีซักบอกนิวคาสเซิลอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการให้ฤดูกาลที่แล้วเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับสโมสรและเขาต้องการย้ายไปทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์ได้ทุกแชมป์ไม่ใช่แค่ลุ้นอันดับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเท่านั้น คิดดาวนี่นักข่าวจากสกายสปอร์ตแฟนบอลนิวคาสเซิลเปิดเผยว่าอเล็กซานเดอร์อีซักกำลังฝึกซ้อมเดี่ยวที่ศูนย์ฝึกซ้อมของเรอัลโซเซดาดจริงตามข่าวลือในสเปนก่อนหน้านี้ท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของเขากับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นที่เข้าใจกันว่านิวคาสเซิลทราบถึงที่อยู่ของอีซักแล้วในตอนนี้ขณะที่เขากำลังฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่ต้นขาซึ่งทางสโมสรระบุว่านั่นจะทำให้เขาไม่สามารถเดินทางไปสิงคโปร์เพื่อทัวร์ปรีซีซั่นกับทีมได้ ทั้งนี้คริกโฮปนักข่าวจากเดลิเมลสายนิวคาสเซิลรายงานเพิ่มเติมว่าจนถึงตอนนี้นิวคาสเซิลยังไม่ยืนยันว่าพวกเขารู้เรื่องนี้หรือไม่ยังไงก็ตามถือว่าดูไม่ดีนักหากเขาได้รับบาดเจ็บจริงๆการฟื้นฟูร่างกายของเขาควรจะเกิดขึ้นที่สโมสรของเขาเองไม่ใช่เหรอ เดฟอคอปยืนยันอเล็กซานเดอร์อีซักใกล้ย้ายมายังสโมสรลิเวอร์พูลแล้วตามรายงานจากนักข่าววงในหงแดงระบุว่าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอพร้อมจ่ายล่วงหน้าให้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดในทันทีโดยมีตัวเลขที่สูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์สำหรับค่าตัวของอีซักเบื้องต้นและลิเวอร์พูลพร้อมที่จะจ่ายเพิ่มอีกครั้งในเงินจำนวน หกสิบ ล้านปอนด์ในปีหน้าส่วน add-on เพิ่มเติมนั้นอาจทำให้ค่าตัวในการย้ายทีมของอีซักครั้งนี้รวมเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์รับประกันได้แน่ๆหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์และการย้ายทีมของอีซักกำลังใกล้เข้ามาแล้วในเวลานี้ เครกโฮปจากเดลิเมลรายงานว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดปฏิเสธการขาดหายไปของอเล็กซานเดอร์อีซักที่อยู่ๆไปโผล่ในสเปนเนื่องจากความพยายามในการบีบให้ย้ายไปยังลิเวอร์พูลของเขากลับกลายเป็นผลเสียและสร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลเป็นอย่างมากในเวลานี้นิวคาสเซิลไม่ได้ปฏิเสธว่านักเตะชาวสวีเดนรายนี้หายตัวไปการเคลื่อนไหวล่าสุดของอีซักอาจจะทำให้สโมสรไม่มีทางเลือกในการสั่งปรับเงินในการกระทำนี้ของเขาหากพวกเขาตัดสินใจว่าเขาย้ายออกจากทีมโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวจนถึงตอนนี้เมลสปอร์ตยังไม่ได้รับรายงานว่านิวคาสเซิลรู้ถึงเจตนาของอีซักว่าทำไมถึงทำแบบนั้นนิวคาสเซิลจะไม่ขายอีซักหากพวกเขาเชื่อว่าการย้ายทีมครั้งนี้ไม่เหมาะสมกับสโมสรแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาทำให้การกลับมาค้าแข้งกับสโมสรเป็นเรื่องยากลำบากยิ่งขึ้นแล้วจากนี้ ชิโรโลเปสกูรูและนักข่าวชั้นนำของสเปนเปิดเผยว่าณตอนนี้เราสามารถพูดได้ว่าโรดิโกมีโอกาสที่จะย้ายไปที่ลิเวอร์พูลมากกว่าอยู่ต่อที่เรอัลมาดริดแล้วในเวลานี้ได้มีการติดต่อระหว่างลิเวอร์พูลกับนักเตะคนนี้ไปแล้วและเขาคงจะดีใจกับโครงการใหม่ของพวกเขาลิเวอร์พูลได้ติดต่อเอเย่นต์ของเขาและเรอัลมาดริดแล้วเนื่องจากพวกเขาสนใจมากและหากมีข้อเสนอหกสิบเก้าล้านปอนด์เข้ามาเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงปรีซีซั่นกับเรอัลมาดริดอีกต่อไปแล้ว เครกโฮปนักข่าวจากเดลิเมลสายนิวคาสเซิลเปิดเผยว่าณตอนนี้แฟนบอลส่วนใหญ่ของสาลิกาดงนั้นไม่เอาอเล็กซานเดอร์อีซักกันแล้วหลังจากที่อีซักใช้คาถามุยวาร์ปไปยังสเปนเพื่อที่ทำการฝึกซ้อมในสนามของสโมสรเก่าของเขาอย่างเรอัลโซเซดาดโดยที่ไม่ได้มีการบอกกล่าวสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเลยเป็นสโมสรที่รู้เรื่องจากสื่อในสเปนเองด้วยซ้ำและพฤติกรรมของอีซักเริ่มทำให้แฟนบอลนิวคาสเซิลรู้สึกไม่พอใจอย่างมากและไม่ต้องการให้เขาอยู่กับทีมอีกต่อไปแล้วเช่นกัน แต่อย่าลืมนะว่านิวคาสเซิลบอกว่าอีซักไม่ได้อยู่ที่เอเชียเพราะการเดินทางด้วยเครื่องบินนั้นไม่ดีต่ออาการบาดเจ็บของเขาจึงทำให้แฟนบอลหลายๆคนเกิดความสงสัยว่าเขานั่งรถบัสไปสเปนหรือเปล่านะ กองกลางลิเวอร์พูลตกลงย้ายทีมแบบถาวรหลังการมาถึงของฟลอเรนเวียสไทเลอร์มอร์ตันเตรียมย้ายไปเล่นในฝรั่งเศสหลังจากได้ลงสนามให้ลิเวอร์พูลเพียงห้านัดในฤดูกาลที่ผ่านมารายงานระบุว่าไทเลอร์มอร์ตันกองกลางของลิเวอร์พูลตกลงที่จะย้ายไปร่วมทีมโอลิมปิกลียงในลีกเอิงฝรั่งเศสแล้วแต่การเจรจายังติดปัญหามอร์ตันซึ่งเข้าร่วมอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลตั้งแต่อายุเจ็ดขวบเติบโตมากับสโมสรในฝันของเขาโดยหวังว่าจะได้เป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมในวันหนึ่งอย่างไรก็ตามแข้งวัยยี่สิบสองปีรายนี้ยังคงไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงได้โดยลงสนามในทีมชุดใหญ่ไปเพียงสิบสี่นัดตลอดอาชีพการย้ายทีมดูเหมือนจะเป็นผลดีต่อทั้งนักเตะและสโมสรโดยเฉพาะหลังจากมอร์ตันได้ลงเล่นเพียงห้านัดในฤดูกาลที่แล้วภายใต้กุนซือคนใหม่อาร์เนอร์ สล็อตตามรายงานจากเลอกิฟลียงสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับมอร์ตันได้เรียบร้อยแล้วแต่ลิเวอร์พูลเรียกร้องค่าตัวสูงถึงเก้าล้านยูโรซึ่งถือว่าสูงเกินไปสำหรับทีมฝรั่งเศส ไม่น่าแปลกใจที่ลิเวอร์พูลซึ่งเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดต้องการขายนักเตะเพื่อระดมทุนหลังจากใช้เงินไปกว่า สามร้อย ล้านยูโรในตลาดซื้อขายรอบนี้โดยมีนักเตะใหม่หลายรายย้ายเข้ามาเช่นฟลอเรนเวียส อูโกเอกิติเก้ มิลอสเคอร์เคส และเจเรมี่ฟริมปงการเจรจาที่ชะงักทำให้การย้ายทีมของมอร์ตันต้องหยุดชั่วคราวและทำให้เขายังได้ร่วมเดินทางไปทัวร์เอเชียกับทีมในช่วงปรีซีซั่นโดยเขาได้ลงเล่นในเกมที่พบกับเอซีมิลานแต่ไม่สามารถสร้างความประทับใจได้มากนักในเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ไป สี่ต่อสอง อย่างไรก็ตามผลงานในเกมนั้นไม่สามารถสะท้อนถึงฝีเท้าของมอร์ตันได้อย่างแท้จริงเพราะเขาเคยโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมกับทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีในรายการชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปและมีส่วนสำคัญในประตูชัยท้ายเกมที่เอาชนะเยอรมนีในรอบชิงชนะเลิศ อดีตกุนซือลิเวอร์พูลอย่างเจอร์เก้นคล็อปเคยกล่าวชมมอร์ตันว่าเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและมีสมองฟุตบอลอันชาญฉลาดแต่ความเป็นจริงก็คือเขาแทบไม่มีโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องเนื่องจากการจับคู่ที่แข็งแกร่งของอเล็กซิสแม็ค อัลลิสเตอร์และไรอันกราเฟนแบกลิเวอร์พูลเคยปฏิเสธข้อเสนอจากไบเออร์เลเวอร์เซนเมื่อซัมเมอร์ก่อนแต่ตอนนี้พวกเขาอาจมีโอกาสอีกครั้งหากสามารถเจรจากับลียงให้ลุล่วงได้ พี่เขากล่าวแล้วโอเว่นฟันธงหงเต็งแชมป์ อี พี แอล ไมเคิลโอเว่นขวัญใจชาวสวนสาขาผู้ดีมองว่าลิเวอร์พูลคือทีมเต็งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าโอเว่นประทับใจกับการเสริมทัพนักเตะในช่วงซัมเมอร์ของลิเวอร์พูลอย่างมากและกล่าวว่าอดีตสโมสรของเขาดูเหมือนว่าจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่จะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ลิเวอร์พูลได้เสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมของอาร์เนอร์ สล็อตด้วยการคว้าตัวฟลอเรนเวียส เจเรมี่ฟิมปง มิลอสเคอร์เคสและอูโกเอกิติเก้ขณะเดียวกันพวกเขากำลังเดินหน้าคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อีซักดาวยิงจากนิวคาสเซิลอยู่ในเวลานี้โอเว่นมั่นใจว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมเต็งสำหรับการลุ้นแชมป์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก และมองว่าอาร์เซนอลและเชลซีคือสองคู่แข่งที่สำคัญที่สุดของพวกเขาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกด้วยคะแนนนำห่างถึง สิบ แต้มในฤดูกาลที่แล้วแม้จะเก็บได้เพียง สอง แต้มจาก สี่ เกมหลังสุดที่พวกเขาปล่อยไปแล้วก็เถอะนะโอเว่นกล่าวในรายการ Talk Sport พวกเขาน่าจะชนะลีกแบบทิ้งห่าง ยี่สิบ แต้มได้เลยนะชนะแบบขาดลอยเลยทีมอื่นๆคงต้องใช้ความพยายามหน่อยถึงจะตามทันในเมื่อดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะแข็งแกร่งกว่าฤดูกาลที่แล้วยากที่ใครจะตามได้ทันผมแค่คิดว่าแมนซิตี้ชุดนี้ยังห่างไกลจากฤดูกาลที่แล้วมากและมีการเปลี่ยนแปลงมากมายในช่วงซัมเมอร์นี้เราแทบจะจำทีมของพวกเขาไม่ได้เลยด้วยซ้ำเมื่อพิจารณาจากจำนวนผู้เล่นที่พวกเขาซื้อเข้ามาตลอดปีที่ผ่านมาผมคิดว่าต้องใช้เวลาปรับตัวสักพักแน่นอนว่าโรดี้ใกล้จะกลับมาแล้วแต่ไม่มีอะไรการันตีได้ว่าเขาจะคืนฟอร์มได้จากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าไม่ผมไม่คิดว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกผมไม่คิดอย่างนั้นผมเชียร์ลิเวอร์พูลอย่างเต็มที่ถ้าจะมีเรื่องพลิกล็อกผมคิดว่าอาร์เซนอลและทีมใหญ่ๆน่าจะเป็นเชลซีมากกว่าผมไม่คิดว่าแมนซิตี้จะกลับมาได้เร็วขนาดนั้นเมื่อถูกถามถึงความหวังของอาร์เซนอลหลังจากคว้าวิกเตอร์โยเคเรสโอเว่นกล่าวเสริมว่าความกดดันที่มีไปยังเขามันน่าเหลือเชื่อมากเพราะอาร์เซนอลต้องการกองหน้าตัวกลางมานานแล้ว ทันใดนั้นพวกเขาก็คว้าตัวนักเตะมาได้และทุกคนคิดว่ามันคือจิ๊กซอว์ชิ้นส่วนที่ขาดหายไปจากนั้นเขาก็เลือกหมายเลข สิบสี่ ของเธียรี่ อองรีตำนานอาร์เซนอลสร้างชื่อซึ่งยิ่งเพิ่มความกดดันเข้าไปอีกแต่ถ้าเขายิงประตูได้และถ้าเขาทำได้ดีอาร์เซนอลก็จะกลายเป็นคู่แข่งที่แท้จริงอีกครั้งแต่ถ้าไม่ผมก็มองไม่เห็นทีมไหนนอกจากลิเวอร์พูลเด็กคนนี้ต้องทำผลงานให้ดีเพื่ออาร์เซนอลใช่ไหมล่ะ เสร็จปืนแน่เป่ามาร์กเตือนหงส์วืดแชมป์หากพลาดอีซักมาร์ค แคทเทนเบิร์กอดีตเป่าคนดังเชื่อว่าอาร์เซนอลจะปาดหน้าลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้หากไม่สามารถปิดดีลอเล็กซานเดอร์อีซักมาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดได้ปืนใหญ่แก้ปัญหาการจบสกอร์ด้วยการคว้าวิกเตอร์โยเคเรสมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนขณะที่หงแดงแม้ทุ่มเงินมหาศาลกว่า สามร้อย ล้านปอนด์แต่ยังไม่ได้เป้าหมายสำคัญอย่างอีซักแคทเทนเบิร์กยังอ้างว่าการเสียลุยดิอาซไปให้บาเยิร์นมิวนิคและโมซาลาห์ที่อายุมากอาจฟอร์มร่วงจะส่งผลให้ทีมของอาร์เนอร์ สล็อตเสียท่าให้อาร์เซนอลการที่อาร์เซนอลเซ็นสัญญาโยเคเรสสุดยอดมากนะแคทเทนเบิร์กกล่าวอาร์เซนอลขาดการทำประตูไปพวกเขาต้องการผู้นำในแดนหน้าหากลิเวอร์พูลไม่ได้อีซักผมก็อาจมองได้ว่าการแย่งแชมป์ลีกนั้นมันจะสูสีมากในปีนี้หลุยส์ ดิอาซย้ายไปและนักเตะใหม่ที่พวกเขาเอาเข้ามาจะต้องทำผลงานได้ทันทีซาลาห์ก็ไม่ได้หนุ่มแน่นอีกต่อไปเขาสูญเสียความเร็วไป ทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับอีซักหากเขาย้ายก็จะมีผู้ชนะเพียงคนเดียวแต่ผมจินตนาการถึงอาร์เซนอลว่าจะได้แชมป์ผมสนุกกับการดูลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลก่อนแต่ในช่วงท้ายซีซั่นพวกเขาสะดุดเล็กน้อยหลายต่อหลายทีมรอบๆพวกเขาก็มีปัญหาผมคิดว่าลิเวอร์พูลดีกว่าพวกนั้นเล็กน้อยซิตี้แย่มากเชลซีก็ไม่ต่างกันยูไนเต็ดกับท็อตแนมไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมพวกเขาไม่สามารถเอาชนะกันได้ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นได้ลิเวอร์พูลรักษาฟอร์มการเล่นไว้ได้บ้างขณะที่ทีมที่เหลือตกลงแต่อาร์เซนอลดูแกร่งขึ้นกว่าเดิมในปีนี้ผมคิดว่าพวกเขาจะท้าทายได้มากขึ้นเยอะหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ